เป็นแต่ Wi-Fi มันสมัครเน็ตสมัครก็เป็นเลย
เอาแม่ อันปู่นี่เพิ่นให้แตกมาจักงวดแล้วจ้ะ เลขของเราเข้าจักงวดแล้ว
โอ้ เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อ
บ่
405 61
เดี๋ยว
14 14แล้วก็มา50ล่างอย่างเดียว
ค่ะ เพิ่นให้แต่ล่างอย่างเดียวบ่แม่
เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวว่าซั่น
ให้ บ่
บัดนี้เพิ่นมาเสียตรงเนี้ยอัน73เนาะแหละ
จ้ะ
เพิ่นให้ 73มันมาออก83
73 โอ้ขึ้นแต้มลงแต้ม
ก็เลยมาพลาดตรงนี้ล่ะ
อืม ให้
แล้วงวดวังหนึ่งนี่60เข้า
60เข้า
ยายปูก็ได้30,000
คนถูกนำเพิ่นหลายบ่แม่
หลาย
แม่ก็ได้นำเพิ่นแล้วแม่นบ่
ได้
งวดนี้เพิ่นก็ให้เฮาแล้ว
ให้เจ็ดมันงวด770เด้
บ่งวด70ได้หลายบ่
70ได้อันได้5,000
ว่างั้น ได้5,000
เพราะว่าเขาอั้นเบิดเด้
แถวนี้อั้นหมดบ่
อั้นเบิดแล้วได้ไปซื้อบ้านอันโพตาก
อืม
ได้5,000อัน50หันได้20,000
50ได้20,000 70ได้5,000โอ้สุดยอด
แล้วก็
คือว่าคนได้ผู้ละแสนสองแสนผู้ละล้านสองล้านก็หลาย
บ้านกลางกลางไง
บ่
เออ
ซุมมือหนักๆคือซุมเขาเจ้าเล่นหนักๆได้หลาย
แม่อียุ้ยหันได้ 90,000อียุ้ยได้60,000
อืม เพิ่นให้เลขหลายโตบ่แม่
บ่นะ
บ่โอ้ ให้เลขบ่หลายโต
สามตัวกับสองตัวเท่านั้น
สองหาง
โอ้เพิ่นให้สามโตสองโตให้บนให้ล่าง
โอ้คนมาได้อันวัง405เฮ้ยตัวใดก็อันสามตัวว่าหั่นน่ะ
แม่น 405ละแตกคัก
โอ้แตกคัก
405
งวดมันออก405
อืม ให้ว่าเพิ่นได้มาถูกมาตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าอั่นแม่ก็ได้นำเพิ่นเรื่อยๆได้
ได้นำเพิ่นเรื่อยๆอยู่แต่ว่า
ไปซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนำอยู่แม่นบ่แม่
เพิ่นบ่มีหยังเทื่อนะ
บ่มีอิหยังเลยบ่
มีหม้องนอนกับหม้องกินข้าวน้อยๆหม้องชามใส่ถ้วยก็น้อยๆเดี๋ยวไปเห็นก็สิเป็นตาขี้โตนเพิ่น
บ่อืม คันกะซั้นเราก็จั่งค่อยๆไปเบิ่งเนาะแม่เนาะ
คันอัน
หาเที่ยมีพี่น้อง FC เพิ่นใจบุญเพิ่นอยาก
เพิ่นอยากกินอยากทานเนาะ
กินอยากทานนำเพิ่นถ้าเที่ยเลขเลาแตกหาเที่ยเลาได้
คันเรา
จ้า
เฮ็ดได้สร้างเนาะ
คันเราให้คนไปซื้อเราซื้อได้เราก็ไปซื้อกอง
อืม
เราก็ไปซื้ออัน ของ ซื้อระฆังจั่งซี้นะ
อื
แล้วรถหั้นเขามาถวายเลา
โอ้ รถเขาก็มาถวาย
บอกเลขเขาอยู่
อันแล้วอันงวดนี้นี่ เพิ่นทันได้เปยมาไปแม่
เพิ่นเปยมา เพิ่นบอกว่า บักหล้าน้อยให้ 17 เด้อ
บักหล้าน้อยให้ 17
เพิ่นว่าซั่นล่ะ
ห่วย
แต่ว่าเลขสามตัวก็
ล่างอย่างเดียว 17
ล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียว แต่ว่าสามตัวบนให้ไป
ยัง
ยังบ่ทันให้
เพิ่นสิเขียนให้เพิ่นอยู่เพิ่น
โอ้ เพิ่นสิเขียนให้ เฮาไปนี่คาดว่าสิได้อยู่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นเว้ากับเพิ่นแล้ว
บ่ โอ้ย สาธุ สาธุ แสดงว่าคันแม่นปู่เพิ่นให้ คันแม่นมันถืกอีหลี ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะแม่เนาะ สิได้เฮ็ดได้สร้าง สิได้ซอย
เพิ่นถืกมานะ เพิ่นไปอยู่บ้านอันอิหยังบุ เสี่ยม่วนก็ได้นำเพิ่นได้ ถืกเลขหลายเขาจนใส่เราพุ้นน่ะ เราได้เงินนี้มาอยู่นี่ซะนะ
โอ้
ก็ย้อนถืกเลขหลายนี่
ถืกเลขหลายเลขแตก
เสี่ยม่วนเนาะ ได้รถ 1,700,000 ซื้อรถ โอ้ย ขี่มาจอดโก้เลยนะ
จะสะออนแท้
เสี่ยม่วน
แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นให้ล่างเม็ดเดียว 17
17
เพิ่นว่าบักหล้าน้อย บักหล้าน้อยนี่หมายถึงอันใดแม่
กุมาร
กุมาร
โอ้ เพิ่นเลี้ยงกุมาร
เออ กับปู่ขาว ปู่ดำ
โอ้ ปู่ขาว ปู่ดำ ปู่แดง แล้วก็กุมารน้อย
บักหล้าน้อย
บักหล้าน้อยว่าซั่น
ข้อยถืก ข้อยก็ซื้อรถไป เพิ่นอยากได้รถอัน รถไถนา ข้อยซื้อรถแก่หินไปให้น่ะ
ให้บักหล้าน้อยนั่นบ่
เออ ผู้ถืกเขาเจ้าก็ไปห้อยไว้ต้นไม้หั่นล่ะ
บ่
มันยังบ่มีหม่องอยู่
เพิ่นยังบ่ทันได้มีหม่องอยู่
บักหล้าน้อยบ่มีหม่องอยู่ ปู่ขาว ปู่ดำ ปู่แดงมีหม่องอยู่ เป็นศาลนั่นล่ะ
โอ้ เป็นศาล โอ้ เก๋ไปซื้อน้ำแดงไหมเก๋ ขี่รถ เฮาสิได้ไปทางร้านค้าบ่
เออ ไป
เออ ไปจั่งไปจอดซื้อซั่นนะ จั่งไปจอดซื้อ เอาน้ำแดงกับอันน้ำขาวน้ำหยัง ไปให้บักหล้าน้อย ไปขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมาน งวดนี้บักหล้าน้อยให้ 17 เม็ดเดียวขอหล่อ